รัชพลทรงเอขอเสนอ 11 ตัวจริงทีมชาติฮอลแลนด์ชุดแชมป์ยูโร 88 ผู้รักษาประตูฮันแฟนบูคาเลน แบ็คขวาแบรี่แฟนไอเล่ แบ็คซ้ายแอรี่ฟานทิกเกเลน คู่เซ็นเตอร์ฮาล์ฟโรนันคูมัน จับคู่กับแฟรงค์ไลสการ์ด กองกลาง แจนวูเตอร์ เออร์วินคูมัน อาร์โนนมูเลน เจอรานวานเดนเบิร์ก แนวรุก รุดกุลิต และมาโคแวนบาสเทน โดยฮอลแลนด์เอาชนะไปได้ 2-0 นะครับ ประตูแรกได้จากรุดกุลิต จากลูกโหม่ง ประตูที่ 2 จากลูก